วิธีถอดนวมซักทำความสะอาดของหมวกกันน็อก MT นะคะ MT ทุกรุ่นจะถอดนวม เหมือนกันนะคะ ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นยกคางหรือว่าเป็นเต็มใบนะคะ อันดับแรกลูกค้า เปิดชิวขึ้นนะคะ ถอดนวมตรงนวมแก้มก่อนนะคะ เขาจะมีเป๊กติดนะคะ เราดึงออกมาเลย ถอดไม่ยากนะคะ มี3ปุ่ม ด้านล่างตัวนี้นะคะ ดึง เลยแบบนี้นะคะ1ชิ้น นวมแก้มนะคะ ตรงนี้ ดึงออกเลยนะคะ เป็นแค่เป๊กติดนะคะลูกค้า นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ นวมหัวค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นเป๊กติดเหมือนกัน ดึงออกได้เลยค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราดึงออกนะคะ เขาจะมีล็อกของเขาอยู่นะคะ ลูกค้าดึงลงมาเลย แบบนี้นะคะ นี่เลย นี่คือนวมหัวนะคะ นี่เป็นตัวนวมหัว อันนี้นวมแก้มนะคะ วิธีใส่กลับนะคะ ลูกค้าใส่นวมหัวก่อนนะคะ คือตัวนี้ เข้าไปเลยนะคะ ใส่เป๊กด้านล่างก่อนได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เป๊กติด2ปุ่มนะคะ กดเข้า ต่อไปใส่ด้านบนค่ะ ด้านบนก็จะมี ตัวล็อกของเขาอยู่คือตัวนี้นะคะ เราก็ใส่ตามล็อกของเขาได้เลยนะคะ ตัวล็อกของเขามี3ปุ่มนะคะ เข้าล็อกให้เรียบร้อย แค่นี้นวมหัวเสร็จแล้วนะคะ ส่วนนวมแก้มตัวนี้นะคะ ลูกค้าใส่ด้านหลังก่อน ด้านหลังก็คือตัวนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ ใส่จากด้านหลังตรงนี้ ค่ะ งัดเข้าเลยนะคะ เขาจะมีล็อกของเขาอยู่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป๊กติดเหมือนกันค่ะ นี่เลย ตัวนวมแก้มนะคะ มี3ปุ่ม จะใส่ไม่ยากถ้าเป็น MT นะคะ นี่เลย ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใส่จากด้านหลังก่อนนะคะ ให้เข้าล็อกพอดีค่ะ แล้วก็ใส่เป๊กติดเหมือนกันค่ะ ตรงด้านหู ค่ะ 3ปุ่ม แค่นี้เลยค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่นวม ถอดนวมซักทำความสะอาดนะคะ